หนึ่งสองสามฮึบ
เฮ้ย
ดันมาแบบไม่ให้รู้ตัวเลยอ่ะ ได้เปล่า
อะไรมันเนี่ย อะไรมันต้องแต่งต้องแต่ง
เอาใหม่ป่ะพี่
อะไรนะ
เอาท่าใหม่ไหม
ยังไงคะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเนี่ยขอโทษนะไม่ได้ว่าจะหยาบคายไม่ได้จะอะไรนะ
ยังไง ยังไง
ขอโทษอันนี้ใช่ไข่ไหม
ไม่ พี่กุ้ง
อะไรนะ
อย่าว่าวันทองของหนู
วันทอง
นี่วันทองเหรอ
วันทองคนนี้ไม่ได้มีสองใจ
ทำไมคะ
คนนี้มีสองใบ
เรานี่นะ
วันทองสองใบ โอ้คิดได้ยังไง
เข้าที่หนึ่งสองสาม ได้ไหมเนี่ย
อืม
ได้ไหมไม่ได้เอาตัวอย่างมาคนนึงมา หนูมาเต้นข้างหลังพี่กุ้งให้พี่กุ้งทำท่าเขาจะได้ทำถูกโอเคนะ ตามน้องตามน้องเออตามน้องน้องมีอ่ะเข้าที่หนึ่งสองสาม
ทำไมมันยาก ยาก เฮ้ย
อะไรคะ
ไอ้นี่ทำไมมันย้อนน่ะ
ก็ต้องเต้นเป็นตัวอย่างไงอ่ะเข้าที่กลับมา พร้อมไหมคะแดนเซอร์
โอ้แดนเซอร์ที่นี่น่ารักทุกคนเลย
ขอเพลงเปลี่ยนชุดลิเกให้พี่กุ้งด้วยค่ะ
เมาคีดานครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ไป โอ้โห
ข้าแดง
โอ้โห
ข้าแดง
ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะ ช่วงนี้รับชมการแสดงลิเกกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวพบกันช่วงลิเกค่ะ
จบจากช่วงแรกกับการแสดงคอนเสิร์ตช่วงที่สองชม